ได้ขอรับ ได้ขอรับท่านขุน ได้ขอรับ เดี๋ยวแจ็คนิสสันจะจัดให้นะขอรับ ขอรับ ฮ่า <laughs> พอดีท่านขุนแห่งบางปะมาอยากจะได้รถไปเที่ยวสงกรานต์สักคันหนึ่ง แต่ติดที่ชะไหนไม่เห็นมีโปรโมชั่นดีๆเลย ข้าพเจ้าจะขอแนะนำกับโปรโมชั่นให้กับท่านขุนนะครับนี่คือนิสสันนาวาร่านะครับ Black Edition Cab นะครับผม King Cab เอาไปไว้ใช้แทนเกวียนเล่นสงกรานต์นะครับผม รับรองนะครับโปรโมชั่นนี้ดีต่อท่านขุนแน่นอนผมขอเสนอนะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับนิสสันนาวาร่า King Cab Black Edition นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไปใช้เลยทีเดียวเชียวหรือจะดาวแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินเราก็มีโปรโมชั่นนะครับผมทางนี้นะครับกล้องทางนี้นะครับโอเคครับ สำหรับท่านขุนนะครับผมขอแนะนำนะครับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ท่านขุนไว้ใช้ตอนช่วงสงกรานต์มีรถไปเล่นสงกรานต์กันนะครับโอ้ย ไปเลยไปไม่ได้เราต้องอย่างนี้ เดี๋ยวโทรหาท่านขุนก่อนมีโปรดีโปรดีครับท่านขุนเดี๋ยวไปเลยครับสงกรานต์นี้จัดได้เลยครับผม